อร่อย
อร่อย
อ๋อ คือนี่เนาะปลา นี่ สบายดีพี่น้องอยู่กับคอยบีดีเนาะมื้อนี้จะมาพาทุกคนมากินข้าวปลาอยู่ห้วย และมื้อนี้จะมาเฮ็ดเมนูให้กับทุกคนกินเนาะซึ่งมื้อนี้พวกเรามากันหลายคน พวกเราจะมากินข้าวอยู่ป่ามื้อนี้พวกเราจะบ่กินแบบธรรมดาเนาะแต่ว่าพวกเราจะกินแบบแบบว่าหาอยู่ไสบ่มีนะ อาหารของพวกเรามื้อนี้ก็คือนี่เนาะปลา นี่ ดนๆเทื่อได้มา เราต้องกินให้คุ้มค่ามื้อนี้ก็สิเฮ็ดก้อยเนาะบ่ฮู้ว่าผู้ใดเคยกินนี่หากว่าผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์แหน่เด้อพี่น้อง โอเคเนาะขั้นตอนทำอิฐตอนนี้ก็คือเราสิเอาปลาตัวนี้นี่มาหั่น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  ตัดให้มันเป็นตอนๆ โอ้
นี่
โอ้อืมมีคนมาปล่อยให้อีก
เอาอีก
ฮะ
<laughs>
มาเนี่ย ให้มันกลืนก่อน เอา
เอาอีก
อ่า
อ้าว
อืม
อร่อย
ขอบใจขอบใจ
ในในนี่แหละครับ
อืม
เฮ้ยจะไปหามุดบ่ ไปต่ออีก
ตอนนี้ก็ปรุง กำลังปรุง
โอ้แดงสดๆพี่น้อง โอ้ย โอ้โห เอาไปนี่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 
ชิมหัวปลาพี่น้อง อืม สุดยอด อืม มันก็หล่น ชิมให้เอ อร่อย
อร่อย
อ๋อ ปิ้งปลา ปล่อยปลา นี่ผู้เห็ดเอา สมุนก็เอาบ่มีก็บ่เป็นหยัง ก็เดินตะกอดเอ
เกลือเป็นนัวดิ นี่บ่มาดูหยังเลย เอ้ยดูหนู
ไม่สั่งตี ใช่อีกนาที
เก็บอันนั้นมันเก็บปลาหน่อย ค่อยมาตามมานี่ผสม ลำ โอ้ยดูดเอา ไป
เอ็น โอ้มันนี่อีหลี
เนี่ยแซ่บป่ะ
โอ้
อ๋อ
เจ๊ก
หลังคือกัน นี่ โอ้
มันก็ดาวส่วนกันเลยเนี่ยถึง
อืม
เปลี่ยนแนวนี้ให้หลายคน เออนั่นน่ะ
อืม
ให้จำจำแน่ เนาะ
แซ่บแห้ง
แม่น
ใครอยากมาเด้อมากินนำกัน นี่
กินน้ำกันเด้อ
โอ้ยแล่ละนาเขา
มีทั้งก้อย มีทั้งปิ้ง
เอ๋แล้วเหมาะเตยดอน
แต่นั้นโนโนหุ่นจะไรมันตุมันกันจะบัง
ว้า ตอนนี้ก็คือแบบกินข้าวเรียบร้อยแล้ว นี่มาเบิ่ง
ยัง
เหลือแต่เพิ่นนั่นแหละ
แม่น
คนตัวใหญ่ก็ต้องกินหลาย
แม่น
นี่ นี่ ก้อยเมื่อกี้นี่เหลือแต่เหลือแต่ขามัน
กินแล้ว โตก้อยอ่ะ
นี่
เอากินเบิร์นเธอปังไหม
นี่พี่น้อง ปลาเฮา
อมอนตึกจิตเอ้ย ไม่เนื้อ
สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่หรือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับข้อยในเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย